ดูดอกเทียน โอ้ยเนาะ สวยๆเลยจ้า นี่นะคะ สวยงามมากๆเลยจ้ะ อันนี้จะเป็นสีโอรสนะคะ อันนี้จะเป็นสีม่วง ทางนู้นจะเป็นสีขาว นู่น ทางนู้นนะคะ สีขาว สวยงามค่ะ สวยมากๆเลย อันนี้จะเป็นพวงแสก อันนี้นะคะ พวงแสก โอ้ย ไม่ไหวตัดต้นพวงแสกแน่นอนเลยเนี่ย สวยงามจริงๆเลย เห็นไหมคะ สวยมาก สวยจริงๆเลย